สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูผัดเผ็ดหนูนานะคะวันนี้เราก็จะมีหนูนาไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้สับเรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นหนูนานะคะน้ำมันพืช พริกแห้งบุบพอแตกพริกแกงผัดเผ็ด ใบกะเพราพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าใบมะกรูดฉีก กระชายซอยผงนัว ซอสปรุงรสน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม แล้วก็ดอกหอมนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ตั้งกระทะนะคะ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแกงผัดเผ็ดนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกแห้งทุบลงไปนะคะ ค่ะพอพริกแกงหอมแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่หนูนาลงไปผัดเลยค่ะ ต่อไปก็เติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยนะคะ ค่ะตอนนี้หนูนาของเราก็สุกแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะใส่ดอกหอมลงไปนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าใบมะกรูดฉีกแล้วก็พริกไทยอ่อนนะคะ ต่อด้วยกระชายซอยค่ะ ต่อไปก็ผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ผงนัวสักหน่อยนะคะ ผัดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับเมนูผัดเผ็ดหนูนาของเรานะคะ ต่อไปก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปกับเมนูผัดเผ็ดหนูนานะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ